รองเท้าคู่นี้แม้คุณจะใส่มา ห้า ปีแล้วคุณก็ไม่อยากเปลี่ยน ยิ่งใส่นานก็ยิ่งสบาย เลือกใช้หนังแกะคุณภาพสูงจากอิตาลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำด้วยมือโดยช่างฝีมือชาวอิตาลี นุ่มมากระบายอากาศได้ดีและมีน้ำหนักเบา สวมใส่แล้วสบายมาก ไม่บีบเท้าไม่กดเท้าไม่มีกลิ่นเท้า ให้ทุกย่างก้าวนุ่มนวลเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการออกแบบที่สอดคล้องกับหลักการยศาสตร์ รองรับส่วนโค้งของเท้าได้ จึงได้รับการแนะนำอย่างยิ่งจากผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกของโรงพยาบาลกรุงเทพ แม้แต่ผู้ที่มีภาวะเท้าแบนหรือบูนิโอน ยังสามารถเดินได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อย พื้นรองเท้าออกแบบมาให้กันลื่น โปรดระมัดระวังความปลอดภัยเมื่อเดินลงเนินหรือตอนฝนตก ส้นรองเท้าหนา สี่จุดห้า เซนติเมตรเพิ่มความสูงโดยไม่ลดทอนความสบาย ยังช่วยเสริมบุคลิกภาพ แฟชั่นที่เข้ากับทุกสไตล์ ไม่ว่าจะจับคู่กับกระโปรงหรือกางเกง ดูดีมาก สามารถปรับให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางจากผู้บริโภค ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ราคาพิเศษ สาวๆที่ชื่นชอบรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลยค่ะ